สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ เอ่อวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำเสื้อถักตัวนี้ เสื้อถักตัวนี้มันจะเป็นคอแหลม ลักษณะของคอมันจะเป็นคอแหลม ลายที่ครูใช้จะเป็นลายเดียวกันกับที่ครูถักตัวนี้นะคะ อันนี้ได้สอนไปแล้ว อันนี้ได้สอนจบไปแล้ว แต่ตัวนี้ที่ครูสอนเนี่ย ลักษณะของเสื้อมันจะเป็นคอ คอปาดๆหน่อยนะคะ ลักษณะของเสื้อมันจะเป็นคอปาดๆหน่อยประมาณนี้นะคะ อันนี้ครูใช้ไหมเรยอน ครูใช้เส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวก็หมายความว่าครูใช้แบบถักกลุ่มเดียวอะนะคะ ดึงด้ายออกมาจากกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเวลาครูสื่อนี้จะเข้าใจไหม เอ่อ <laughs> คือครูดึงด้ายออกมาจากกลุ่มเดียวนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ไหมเรยอนมันจะนิ่มๆ ตัวนี้มันก็มีความนิ่มและมีความบางนะคะ ในในตัวเสื้อเวลาถักออกมา ทีนี้พอตัวที่สองเนี่ย ตัวที่สองครูก็แบบเดิม เอ้ยลายเดิมแหละ แต่ครูมาถักเป็นคอแหลมนะคะ โดยที่ครูใช้ไหมเรยอนเส้นคู่ เส้นคู่ก็คือว่าครูดึงออกมาครูใช้สอง สองกลุ่มนะคะ ในการถักนะคะ รวมให้มันเป็นเส้นเดียว อันนี้มันก็จะยังคงมีความนิ่มและแต่มันจะเพิ่มในเรื่องของความหนาเข้ามานิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีความรู้สึกว่าใส่เสื้อแบบที่มันเบาๆ แล้วมีความรู้สึกว่ามันโล่งๆนะคะ ก็ลองถักเส้นคู่ดูก็ได้นะคะ มันก็ยังมีความนิ่มความผิวของของตัวไหมอยู่ครูก็จะมาเพิ่มแบบให้นะคะ จากที่ถักเป็นคอปาดๆตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบจะชอบแบบเป็นคอแหลมอย่างนี้เราก็จะถักได้นะคะ ครูก็จะมาเพิ่มแบบให้เนาะจากคอปาดเป็นคอแหลมนะคะ ลักษณะของลายก็เป็นลายเดิม ครูขออนุญาตใช้งานจำลองนะคะ ในการสาธิตในการถักเนาะนะคะ เวลาถักเนี่ยเราจะถักลักษณะงานออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นคอหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงบ่านะคะ และอันนี้ก็จะเป็นช่วงคอแหลม เราจะค่อยๆถักให้มันไล่ๆมาชนกัน วิธีการถักเสื้อคอแหลมตัวนี้นะ เราก็จะถักให้มันไล่ๆมาจนถึงจุดที่มันจะมาชนกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครูลืมบอกนิดนึงนะคะว่าลักษณะของงานเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้ด้วยนะคะ ถ้าใครใช้ ไหมเรยอนนะคะแล้วเส้นคู่แบบครู ขึ้นตามครู งานที่ได้นะคะจะสามารถขยายรอบอกได้จนถึงห้าสิบกว่าเลยนะคะแต่สำหรับต้นแบบนี้ครูขยายถึงแค่สี่สิบหกนะคะแต่ถ้าสมมติว่าใคร มากกว่านั้นก็ได้นะคะถ้าขึ้นขึ้นตามครูนะแล้วใช้ไหมใช้ไหมเรยอนเส้นคู่ตามครูนะคะลักษณะของงานลักษณะของงานเนี่ยมันจะตามลักษณะของไหมของด้ายที่เราใช้นะคะฉะนั้นว่าเวลาถักเนี่ยต้องต้องเอ่อถักไปด้วยวัดไปด้วยสำหรับตัวเองนะคะว่าเอ่อพอในจุดที่เราจะรวบแขนพอในจุดที่เราจะจะรวบคอหรือยังนะคะเพราะครูสอนครูจะสอนแค่พื้นฐานนะคะแล้วคุณก็ไปปรับให้เข้ากับไซส์หรือขนาดของคุณเอง เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันด้วยโซ่ ลักษณะด้ายกับลักษณะเข็มนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะใช้ด้ายอะไร เอ่อที่ใกล้เคียงที่สุดถ้าสมมติใครไม่ใช้ไหมเรยอนก็ใช้ซัมเมอร์สิบหกเส้นคู่นะคะ อ่ะเราจะมาเริ่มกันที่โซ่ อันแรกเลยเราจะโซ่หกอันนี้หนึ่งแล้วนะ สองสามสี่ห้า หก เมื่อได้โซ่หกแล้วพอหนึ่งคอ ลงตรงนี้ นะคะลงช่องแรก ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงออกทีละสองโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ พอหนึ่งคอเนาะพอหนึ่งครั้ง เอามาช่อง แรกแล้วก็ดึงออกทีละสอง อ่ะเมื่อได้แบบนี้แล้ว นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงช่องนี้แหละ ดึงออกทีละสอง มาค่ะทำเหมือนเดิมโซ่อะไร โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงช่องนี้ ดึงออกทีละสอง โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงนี้ ดึงออกทีละสอง นะคะอันนี้คือลักษณะของงานมันจะได้แบบนี้ เราจะทำทั้งหมดสามสิบห้าช่อง ครูเรียกอันนี้เป็นช่องแล้วกันเนาะ นะคะตามต้นแบบเนาะครูได้อธิบายไปแล้ว ถ้าใครทำตามก็คือสามสิบห้าช่อง หลังจากที่เราทำแบบนี้นะคะได้เป็นช่องๆอย่างนี้ทั้งหมดสามสิบห้าช่องแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่หนึ่ง เราจะขึ้นแถวที่หนึ่งให้เราถักโซ่ห้าก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะลงพอหนึ่งคอเหมือนเดิมมาช่องนี้ก่อน อ่ะนะคะอันนี้คือเราถักเพิ่มนะ หลังจากที่เราถักเพิ่มมาหนึ่งแล้วนะคะโซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องแรกเนี่ย ลงช่องแรกเนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอลงไปสองครั้ง นะคะโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิม สองครั้ง ลักษณะงานจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่สาม นะคะลงช่องถัดมา ทำ X หรือคอทอลงช่องถัดมา ต่อด้วยโซ่ห้าค่ะ ทำ X หรือคอทอลงช่องถัดมา เราจะถักโซ่ห้านี้ให้ได้ทั้งหมดเจ็ดช่องนะคะ ไม่นับอันนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้โซ่สามเราจะลงโซ่ห้าเนี่ยให้ได้ทั้งหมดเจ็ดช่อง ลงมาให้ครบเจ็ดช่องนะคะ เมื่อเราถักโซ่ห้าได้เจ็ดช่องแล้วต่อมานะคะให้เราโซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา สองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองครั้ง นะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วโซ่สาม ลงช่องถัดมา ลักษณะของงาน หลังจากนั้นค่ะโซ่ห้า ลงช่องถัดมา โซ่ห้า ลงช่องถัดมา เราจะถักโซ่ห้านะคะทั้งหมดสิบสี่ช่อง เมื่อเราถักโซ่ห้ามาได้สิบสี่ช่องแล้วนะคะ ต่อมาโซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา สองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง ลงอีกสองครั้ง นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้ว โซ่สาม ลงช่องถัดมา แล้วเราก็จะตามด้วยโซ่ห้า หลังจากที่เราลงโซ่สามนะคะเราก็จะถักโซ่ห้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเราก็จะได้งานแบบนี้นะคะเราจะสุดงานแบบนี้หลังจากที่เราถักโซ่ห้าได้เจ็ดช่องแล้วเราก็ตามด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องที่เหลือเนี่ย สองครั้ง โซ่สอง ลงอีกสองครั้ง หลังจากนั้นโซ่สาม ลงช่องนี้ช่องเดิมเนี่ยนะคะ ทำ X หรือคอทอลงช่องเดิมหนึ่งครั้ง ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ เราจะจบลงด้วย โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงช่องเดิมเนี่ย อีกหนึ่งครั้ง นะคะเราจะจบงานด้วยแบบนี้ สังเกตว่าลักษณะงานที่จบกับลักษณะงานที่ขึ้นจะเหมือนกัน เห็นไหม นะคะเราจะมีตัวนี้ โซ่ห้าพอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่สาม อันนี้ก็จะจบด้วยโซ่สามนะคะ โซ่ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอ มันจะต้องจบลงด้วยแบบนี้ ถักตามมานะคะ ถักตามมาก่อนนะ เราก็จะจบแถวที่หนึ่งนะคะ